ก็ถือว่าแบบชีตตัวเอง เพราะว่าเริ่มแบบโหยหาเกินไปแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่กินของหวาน พยายามแบบงดของหวานให้มากที่สุด ก็ลง ตัวเบาขึ้นเยอะ แต่ว่าก็ยังอวบอยู่ ยังเป็นสาวมีเนื้ออยู่ กินไฟเบอร์เข้าไปอีกให้ขี้ออกมาให้หมด <laughs> พี่พีท
หนูใกล้เสร็จยังคะ
ใกล้แล้วค่ะอีกนิดนึงค่ะ
เจอกันที่โรงอาหารตรงนู้นนะ
พี่พีทสั่งกาแฟยัง
สั่งไปแล้ว
พี่พีทเอากระเป๋าไปปะ
ไม่เอาเขาจะไปกินข้าวเช้าเขาต้องสั่งหรือว่าเอาอะไรเดี๋ยวสั่งให้
อืม
เอาแบบ breakfast ปกติเนาะ
อะไรที่ไม่อ้วนอ่ะมันทอดอ่ะ
American breakfast เนี่ย
มันก็ทอดไงดิ
แล้วเอาอะไรที่ไม่อ้วนนะบอกมาเลย
หนูไม่รู้ว่าพี่พีเคยกินแบบไม่อ้วนอ่ะทำแบบนั้นกินอะไร
จริงๆปะไข่ต้ม
โห โคตรเศร้า
แค่นั้นเลยไข่ต้มกับผัก
เอาไข่ต้มก็ไข่ ไม่เอาผักได้ไหมเดี๋ยวขี้แตก
ไข่ต้ม4 ฟองนะ
ก็ได้
โอเค
เศร้าอ่ะ เคยผอมสุดเหรอ ตอนโตแล้วนะแล้วผอมสุดนะ47หรือ48วะ แล้วป่วย อันนั้นน่ะตอนเป็นโรค อ่ะผอมสุด เป็นไทรอยด์เป็นพิษ47หรือ48นั่นน่ะผอมสุดแต่ผอมแบบสุขภาพร่างกายแย่นึกออกปะไม่ได้ผอมสุขภาพดี ผอมแบบผอมเป็นโรค ตอนอายุประมาณ21 22ประมาณนั้นอะ ใช่ป่าวะ ใช่ตอนนั้นป่าวะ หรือว่าตอนเด็กกว่านั้นวะ ตอนนี้เป็นอยู่ไหมคะก็เป็นตลอดชีวิตค่ะเพราะว่าต้องกินยา เพราะว่าเรากลืนแร่เข้าไปเนอะเราก็ไปทำลายเลยเพราะว่า สุดท้ายวันหนึ่งอ่ะจากที่เราจะเป็น hyper ใช่ป่ะเป็นแบบผอมถ้าเราไม่ทำลายหรือแบบควบคุมดีๆสุดท้ายวันหนึ่งก็จะเป็นแบบอ้วนพอดีอยู่ดี หมอเนอะเขาก็ให้กลืนแบบทำลายมันไปพอทำลายมันไปเสร็จอย่างเงี้ย เราก็ต้องกินยาเพื่อควบคุมระดับฮอร์โมนหรือแบบเพื่อกระตุ้นไม่รู้กินเพื่ออะไรจำไม่ได้ละพูดตรงไม่อยากพูดแล้วบอกอธิบายผิดๆถูกๆนั่นแหละแล้วก็กินมาตั้งแต่อายุกินยามาตั้งแต่อายุ21กินทุกวัน แล้วจนถึงตอนนี้ นั่นแหละ แล้วมันก็จะเกี่ยวกับแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แล้ว คือต่อมไทพวกไทรอยด์อ่ะมันจะเกี่ยวกับฮอร์โมนมันจะเกี่ยวกับอารมณ์เธอบางทีฉันก็คือเป็นคนเป็นโรคคนหนึ่ง ที่แบบอารมณ์มันก็จะแบบสวิงเร็วกว่าคนปกตินิดนึง แต่ไม่อยากเอาโรคมาเป็นแบบข้ออ้าง ฉันก็จะปี๊ดแตกได้เร็วกว่านิดนึง ด้วยเป็นคนแบบนิสัยส่วนตัวพื้นฐานด้วยแล้วก็แบบร่างกายด้วยอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ก็จะสวิงหน่อย เพราะว่าต่อมไทรอยด์คือมันเกี่ยวกับฮอร์โมนปะใช่ปะถ้าจำไม่ผิดเนาะ ฮอร์โมนชนีสาวท่านหนึ่ง ใช่ปะวะ เออ ใช่ มันก็จะแบบ ต้องใช้สติเยอะกว่าเดิมอีกนิดนึง พื้นฐานด้วยนิสัยด้วย เป็นคนทำอะไรรวดเร็ว ปุดปาด ใช่เปล่าวะน่าจะใช่เข้าใจเลยมันบางอย่างมันพอมันเป็นฮอร์โมนมันก็คือฮอร์โมนอะเหมือนคนเป็นเมนอะ ผู้ติดตามล้านแล้วใช่ผู้ติดตามล้านแล้วฟินฟุดๆดีใจไม่ไหว ถ้าท้องอะไรนะ อุ้ยไม่รู้เลยต้องปรึกษาหมออยู่แล้วถ้าเรื่องเนี้ย ต้องปรึกษาหมอ ต้องปรึกษาเยอะแหละเพราะว่า ก็หลายโรคอยู่ โรคบ้า <laughs> โรคบ้าโรคบอ เช้าไม่ได้เลยนะ ถ้าพี่พีไม่ได้กินข้าวให้อารมณ์เสีย ฉันเริ่มจับทางถูกโดยที่ไม่ต้องถามเขาละ คือถ้าเขาแบบโดนขัดเรื่องกินข้าวนิดนึงหรืออะไรเขาจะอารมณ์เสียมาก ไม่ได้เลย แต่ต้องไม่ได้นะอาหารเช้าอะโดนแหกหัวนะจ๊ะ พี่พีก็พี่พีเถอะ พี่พีของทุกคนอะ วีน <coughs> เสียงหาย อุ้ยนินทาผู้ชายเสียงหายเลย วีนแตกอะเข้าใจปะ หงุดหงิดงุนง่าน เหมือนผู้หญิงเป็นเมน แบบไม่ได้เลย ไม่ได้ เด็ดขาด จริงๆเราต้องใส่แหวนแล้วเหรอเรายังไม่ได้มั่นเลยนะ หึ ฉันแค่สงสัยฉันแค่อยากรู้ ดอลลี่ไอของเกาหลีค่ะขายหมดไปแล้วคัลเลอร์แกรมป่ะถ้าจำไม่ผิด ถูกจอง ต้องใส่ค่ะ รู้เห็นบางคนเขาก็ถูกจองก็ไม่เห็นใส่ ก็เลยแบบ ต้องใส่เหรอ มีความสงสัยอยู่ในใจเฉยๆไม่ได้อะไรนะ แค่อยากรู้ ติดขนตาหน่อยละกัน พี่พีทน่าจะอยากให้ใส่ตลอด สวยไงผู้ชายแบบ ปล่อยไปไม่ได้เลย ไม่ได้สวยธรรมดาด้วย ตลกด้วยผู้ชายรักมากเลยอย่างเงี้ย เราไม่นับนะว่าแบบอุ้ยพี่พีเขาก็มีคนแบบอยากได้เยอะแบบชอบแบบอยากให้มีพี่พีหลายๆคนอันนั้นน่ะเราไม่นับเพราะว่าเป็นผู้ชายนึกออกปะ แต่ผู้หญิงนะแก ตัว เขาเรียกอะไรอ่ะ ผู้เข้าแข่งขันมันเยอะอะ เนาะ แสดงว่าแบบ ไม่ธรรมดาว่ะ สวยเหมือนกันนะเนี่ย วันนี้เพิ่งรู้สึกว่าตัวเองสวย ดูดีว่ะ วีโอนะในใจ ดูดีว่ะ ก็ไม่ใช่ธรรมดา โอ๊ย ตลก สนุกสนานวันอาทิตย์นะคะ โอ้ยเหนื่อยติดขนตาละ ก็ฉันบอกแล้วไง ฉันบอกว่า ก็ไม่ได้อะไรนะพี่พีท เคยมีไงผู้หญิงมองแบบไม่กรี๊ดนะแต่มองพี่พีทแบบมองเงี้ย มองแบบมองอ่ะ แล้วฉันก็เลยบอกว่า หนูลูก มองไม่มีชั้นเชิงเลยลูก ต้องให้พี่สอน เราไปมองผู้ชายเราอยากได้ผู้ชายใครสักคนหนึ่งเราจะไปมองเขาอย่างเงี้ยอยากได้อ่ะมันไม่ได้แกเข้าใจป่ะ ไม่ได้ อ่ะแก้มบุ๋มสอนชะนีสาว เสนอตอน เราต้องแบบมีแบบ นิดนึงอะ มันอย่าหยิ่งอะ เข้าใจปะ มันจะมาแบบ มาสิ พร้อมเข้ามา ฉันชอบเธอนะ แกมาหาฉันดิมันไม่ได้แก จะต้องใส่จริตชะนีเข้าไป เข้าใจปะ ค่ะแต่จะทำแบบนี้ได้เขาต้องหันมองเราด้วยนะ ยิ้มนิดนึง ใช่จริตผู้หญิงต้องใส่เข้าไปแล้วนั้นหลังจากนั้นก็จะมีจริตหรือไม่จะมีจริตก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงพอแกมีเขามาครอบครองแล้วอ่ะแกเข้าใจปะ เออ เรื่องแบบนี้แม่ฉันก็ไม่เคยสอนนะ เป็นเองอ่ะ มันเป็นเองว่ะ งงสุดๆใครสอนวะ แม่ฉันชอบกรอกหูแต่เรื่องว่าตอนเด็กๆเดินตามสะพานแล้วก็กระโดดถีบเด็กผู้ชายตกสะพานหมดเลย แม่ฉันไม่เคยสอนอะไรแบบนี้ จริตชะนีไม่มีจ้า แม่ฉันชอบเล่าว่าตัวเองเป็นแบบเป็นอันธพาลอะไรเงี้ย รถซิ่งใครอ่ะคุณพี่ขอไปด้วยได้เปล่า ซิ่งสุดๆเลย เออมาซาร่าปัดใต้ตาก่อนนะบุ๋มอันนี้เอาไป <coughs> ตอนแต่งหน้ามาก ขอโทษนะวันนี้ไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์รีบนิดนึง เพราะว่าเด็กตื่นเช้าอีกแล้ว เด็กตื่นเช้ากันเก่งมากลูก ไปหาเด็ก เด็กตื่นเช้าเก่งสุดๆ นึกออกปะ เราชอบแก้บุบผมหลอน เด็กแบบ หนูลูกหนูตื่นเช้า อุ๊ยรู้หมดเลยว่าฉันไม่ติดกระดุมกางเกง รอบก่อนที่มาที่นี่ใช่ไหมแล้วเขาก็เอาให้ มาเชียงรายใส่เสื้อเชียงรายหรือว่าจะใส่เสื้อยีนดี มันช่วยฉันคุมหนาวได้ไหมเนี่ย ได้บอกค่ะ ขอบคุณค่ะ ใส่เชียงรายค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้เข้ากับชุดฉันปะ จะได้เก็บตัวใดตัวหนึ่ง เอาไว้คุมหนาวในรถในอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เข้ากับชุดหนูปะ มันไม่เข้าอะดิ โอกาสหน้าละกัน มันไม่เข้ากับชุดอะ โอ๊ยตัดสินใจไม่ถูกเลย โอ๊ยข้าวไม่ได้กินแล้วแบบเนี้ย อ๋อไข่ต้มก็ไม่อยากกินเท่าไหร่ <laughs> ไม่กินก็ได้ ยีนดีกว่า มันเป็น เสื้อแบบประยุกต์อะ น่ารักกว่าเสื้อ แต่มันมีแขนมา มันเลยดูแบบ ไม่เข้าโอกาสหน้าโอกาสหน้าได้มาอีก แต่ ขอให้รู้ไว้ว่า หนูจำได้ พามาด้วย เครื่องม้วนผมล่ะลูก ไม่พาน้องกลับหรอ คนให้เขาจะได้แบบเออยังจำได้ว่าให้ พอไปหาพี่พีชยังคะ ทุกท่าน ของหนูเรียบร้อย เดี๋ยวค่อยมาเอา เดี๋ยวค่อยมาเอาไอ้นี่ มันเป็นโรงแรมพี่พีชอยู่แล้ว ค่อยมาเอาเขาเรียกอะไรวะ เธอฉันจะบอกว่าเขามาเอากระเป๋า เออเอากระเป๋าไปเลยก็ได้ จบสระอกแล้วถ้าปวดขี้อ่ะ กันแดดตัวทาแล้วค่ะ ทาเรียบ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เนี่ยค่ะของที่เอาไป มีจักรยานแล้ว หน้าฉันออกแสงแล้วมันเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังสิ ตัวอะไร ไหนพี่พีทอะ อ๋ออยู่ข้างหลัง นั่งอยู่หลังสุดๆ เฮ้ยเกี่ยว นี่ค่ะพี่ปูอ่ะ สวัสดีค่ะ วีไม่ ฮะ วีไม่ ฮะแล้วสุดพี่ที่ผมกินไข่ต้มมันเป็นน้ำแล้วบอสต้องไปกดเองเหรอเนี่ย
ทุกคนล้มไปแล้ว
พี่โคซิโร่กับไข่ต้มตอนเช้าเหรอ
อาหารเช้าของคนลดความอ้วนครับ
ก็ได้
ก็จะมี ไข่ต้ม4 ฟอง เพราะว่า เมื่อเช้าก็ถามว่ามีอะไรผมผอมไหม เราก็บอกว่างั้นกินไข่ต้มแล้วกัน ก็กินไข่ต้มไปแค่4 ฟองครับ
แล้วไม่กินอะไรได้อีก
กินไม่ได้แล้วกินได้แค่ไข่ต้ม กับ มีสลัดผักอยู่ตรงนู้นแต่หนูไม่อยากกินผักเลย
อะไรวะเนี่ยชีวิต พี่พีไม่เอากาแฟให้ผมบ้างเลยอะ
ผมพูดก็พอกับพีทเลยเดี๋ยวพี่เอากาแฟให้
เรื่องอะไรอะคะ
บอกว่าทำกาแฟให้ผมหน่อยค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูทำเอง
ไม่ทำแบบนั้นน่ะ
หนูทำได้ไม่เป็นไร
พีทตั้งใจสั่งกาแฟมาให้บุ๋มเพราะเพื่อให้บุ๋ม
ไม่ใช่ค่ะทุกคนเขาอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดค่ะ
ทุกคนช่วยด้วย
ทุกคนเขาอยู่ในเหตุการณ์พีอย่ามาแสดงละครเรื่องปลอมๆตอนนี้
บุ๋มพูดกับพี่เพราะแค่คำสองคำไม่ได้เหรอ
พี่พีขา ไม่ใช่แต่พี่พีแสดงละครทำไมคะ
แล้วเลยบอกว่า
ในเมื่อทุกคนเขารู้ตั้งแต่ทุกคนเขาอยู่ตั้งแต่ตอนเอาตะกร้าออกก่อนพี่พีเอาตะกร้าออกกดที่ตะกร้า ทุกคนเขารู้ไง
ต้องไง
เขาอยู่มาตั้งนานแล้วตั้งแต่ตอนก่อนไอ้นี่แล้ว ก่อนพี่พีจะสั่งพี่หนู พี่ปูเขาคุยโทรศัพท์แต่เช้าเลยเหรอ
ขยัน
งานเขาเข้าแต่เช้าเลยเหรอ อะ
ไม่ หนูพูดพอบอกว่าทำกาแฟให้หนูหน่อยค่ะ ยากเหรอ
เมื่อเช้าพี่พีก็ไม่ได้พูดเพราะกับหนู
ผมพูดเพราะ
พี่พีพูดแหละหนูจะให้เขาสั่งใช่ไหมทำเสียงเงี้ย
เพราะเกี่ยวกับเขาเลย
หนูจะให้เขาสั่งใช่ไหม
แทนหนูโทรมาหนูอ้อมค้อมมาหนูแค่บอกว่าโทรมาบอกพี่สั่งกาแฟให้หนูหน่อยนะคะ
หนูบอกว่ามันสั่งได้นะทีพี่พีก็คุยกับหนูอ้อมค้อมเหมือนกัน
ไม่เคยเลยเขาจะคุยกับหนูตรงเป๊ะตรงเป๊ะ
พี่พีขา ขานี่ยังไม่พอเลยเหรอ
พี่หาเต็มกาแฟให้หนูหน่อย
พี่พีขาทำกาแฟให้หนูหน่อย
ทำเสียงสองก่อน
พี่พีขาทำกาแฟให้หนูหน่อย
เฮ้ยเขาครับ นี่ไงสับปะรดไงผอม
แดง
ใช่ดูแลด้วย เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะครับ ทุกคนเข้าข้างพีทด้วยนะ
ชอบให้หนูเป็นตัวร้ายไม่เป็นไรหนูก็เป็นตัวร้ายให้ดู
อีพูดเพราะๆไอ้น่ารักน่ารัก
ก็พี่ชอบพูดให้หนูเป็นตัวร้ายอ่ะเป็นไร
พีทสั่งไข่ต้มให้บุ๋มด้วยนะเขาต้องกินแต่ไข่ขาวถูกแล้ว
ก็ใช่ไง
แต่ว่าเดี๋ยวแล้วดู เขาแค่ไข่ขาว ทำไมไม่แกะแล้วเข้าปากเลยอะ
หนูจะปรุงก่อน
ตลก
เร็วดิให้ทุกคนดูเมนูหนู เมนูคนจะพอ เอ้ยมันมีข้าวต้มเอาน้ำซุปข้าวต้มมาใส่ได้ปะ
มันมีแกงจืดอะปะ
ไปเอาน้ำแกงจืดใส่ดีไหม
ไม่ได้นะเป็นต้มฟัก
เนาะ นี่แล้วหนูก็ปรุงก่อน
จะได้ไข่แดงอ่ะให้กินไข่แดงให้
นี่ทุกคน ทุกคนดูพี่พีดูให้คนดูเมนูหนู แล้วหนูต้องรักษาไตแทนสรุป พริกไทยละลายไขมันที่ปรุง คลุกเคล้าให้เข้ากัน
เหมือนที่คิดไหม
ไหนๆไปอัพไปกับหนูไปกับหนู